สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่บ่อ วี ไอ พี นะครับมาอยู่กับโปรต้านะโปรต้า
ไม่ไม่ไม่เกี่ยว
เฮ้ยเกี่ยวดิ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ได้มาด้วย
เกี่ยว เฮ้ยมาด้วยกันเว้ย
เอาเอาไหม
มาดูกันนะวันนี้อยากลองงัดของใหญ่นะเดินทางมาที่ วี ไอ พี เลยนะ เดินทางกี่วันเนี่ยตั้งวันหนึ่งกว่าจะมาถึงนะ มาถึงบ่ายสามค่าคันห้าร้อย ฮะ ตีได้ไหม
ได้ว่ะ
ฮะ เดี๋ยวมึงขอลองตีก่อนยังไม่เคยตีตัวนี้เลย เนาะเซตลอกก่อน
โดนแล้วเหรอ เพราะยังไง ยังไง
กระพง หมดทางสู้กระพงอ่ะ ฮ่าโดนคนแรกเลยเว้ย หมดแล้วรอดคนแรกเลยเว้ย เฮ้ยผมมาถึง วี ไอ พี แล้วนะนะ
ตัวเล็กตัวเล็ก
เล็กเฉยๆหรอกอ่ะ
เพราะจังหวะไหน
เพราะเหมือนปลั๊กนี่แหละครับ
ปล่อยจมไหม
ไม่เคาะตัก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 ซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเงี้ย ไม่ตกแล้วเคาะเลย
เอาเหรอ
ครับ
กลางน้ำมาดิ
ใช่
แดกกลางน้ำเลย
กินเบาอะ ต้าเคยเล่นบอร์ดทัวร์ทีไหม
เคยตอนพี่ต่อพามา ตอนพี่ต่อมา
อ๋อ
นี่นี่ก็บอดตัวใช่ไหมเนี่ย
กัดจนเบื่ออะไรเหยื่อไหนไม่เคยโดนเอามาเอามาโดนให้หมดอ่ะ
อ๋อ
เออ ขนาดแอร์ออฟแปดห้าไม่เคยโดนนะ เอามาเล่นโดนเฉย เอาพอโดนแล้วอุ้ย
โดดแล้ว
โดนไงวะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปไป
ไปแล้ว งัดแผ่นทองงัดสองเข้ารู
เฮ้ยโดนแล้วเว้ย
หลุดไปแล้ว เออแรงดีแรงดีแรงดี
ดีไหม
ดีอยู่นะตัวไม่ใหญ่ไงแรงดี
ตัวตัวนี้แหละ
ตัวไม่ใหญ่หลุดแล้วนะปลาเก๋า เคาะเอามันกระพงเนี่ยตักตักตักอยู่ใกล้ๆนี่
ฝังอยู่หน้าดินเนี่ยเหรอ
ไอ้ข้างหน้ากินข้างหน้านี่เมื่อกี้
ไม่ได้
โอ้ เทคนิคใหม่
เนี่ยนั่นเหรอวะ
เหยื่อปลาตาย แต่เหยื่อแอคก็ดีนะ
อืม
อุ้ยไปแล้วดูดแล้ว
ถูกไหม
<laughs> นี่ไงไปแล้วดูดไปแล้วนะ
มันไม่กิน
อ๋อเหรอ
ราคาได้แบบสูตรแล้วอ่ะ
<laughs> เออ
โค้ดมันเล่นแบบแกแล้วนะ อืมไปก็มีเขาเขาจะ
โอ้นมาแล้ว
เอายัง วน
กระพงเหรอมาโดดเงี้ยกระพง
ล้างเลยคนล้างเลยเลย
พงอีกแล้ว เก๋าไม่ได้เลยบอกแต่กระพงเว้ย
ยกได้ไหม
มันยังงงอยู่นะกระพง <laughs> กูก็งง กระพงหลงทางนะ
โดนไหมเมื่อกี้ตา
ยังไม่โดนเก๋าเลยว่ะ
เกากัดวันวัดโล
อยู่ใต้อันเต็มเลยเอาใกล้ๆเฮ้ยเคอันนี้เก๋าแน่อันนี้เก๋าแน่ มุดเงี้ย นี่เก๋าแน่ หมดสิทธิ์สู้เลยเก๋าให้ มัดมัดใหม่นะ งั้นจริงอ่ะเป็นรอยมันแล้วช็อกฉัน เดี๋ยวมันวิ่งออกก็งานเข้า โอ้ยเอเคจะกระเดินไปเลย ใหญ่ไว้ตัวเนี้ย ใหญ่เว้ย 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 เก๋า ยอมยังยอมยัง โอ้ Nope. ยังงัดให้มันขึ้นมาเลย ต้องไปใต้สะพานมันนะอ้วนไอ้หลุดแล้วเว้ย
เข้ารูเลย นี่สไลด์
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
อืม
ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่เว้ย ไงวิ่งเบรกไม่ออกเมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้นี่เบรกลั่นเลย ยกนะจะยกนะ เดี๋ยว ถ้ามันจมโคงนี่ดีนะนะนะ
ครับไม่ได้สู้อ่ะตัวนี้ คือบอกเมื่อคืนนี้
ไปแล้วครับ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 อันนี้ของใหญ่อันนี้ของใหญ่อันนี้ของใหญ่ ครับไปครับไปอันนี้ของใหญ่นี่ของใหญ่นี่ของใหญ่เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้ อันนี้ของใหญ่นี่ของใหญ่
หญิงหญิงหญิง
นี่ของใหญ่นะ
ขอหญิงได้ไหม ขอหญิงได้ไหม
พี่ได้พี่ได้เบ็ดพี่ มีกระพงเยี่ยกระพงยักษ์
เฮ้ยไปเดินไป
ไม่ได้ไม่ได้กระพงใหญ่กระพงใหญ่ จิกเสียงเลยกระพงใหญ่พงใหญ่
เคยได้กระพงที่นี่
มาพี่ต้านี่ต่อหน่อยแล้วก็ปลดเลย ทนกระแสไม่ไหว ทนกระแสไม่ไหว กระพง วิลืมมือคีมาอยู่คีมา แป๊บนึงนะ หมดสิทธิ์อ่ะอันเดิมมา ขอแป๊บขอแป๊บ นี่ครับขอบคุณครับ thank you กระพงแค่นี้บอกเลยคือคันผมหมดสิทธิ์ <laughs> อืมเบ็ดหัก หักนะครับ แต่จนเบ็ดหักแล้วเนี่ย เอาละ นี่ใหญ่เว้ยนี่ใหญ่เว้ย นี่ใหญ่เว้ยนะนี่ใหญ่เว้ย มานี่มานี่ มานี่ ไปไหน <laughs> ไปไหนมานี่ เถียงเถียง <laughs> มันเริ่มเลยตัวเนี้ย ตักให้หน่อยนะพี่ต้า เว้ย มา มา
แกสายครับแกสายครับ
เดี๋ยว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 
<laughs> มาคือมา เดี๋ยวเล่นกับพี่ต้าอยู่นะ แต่ก็เกมเร็วนะพี่
เจอคันเข้าไปเนาะ
อ๋อวางผิดทาง <laughs> วางทางนี้
สายอ่ะ
ไป
โอเค
หนึ่ง
อ่ะ
นี่ครับ วี ไอพี
สอง
จริงๆครับ
สาม
ไปแล้วครับหลุด คือมีโอกาสเดียวอ่ะ ไม่ใช่ตัวอี ไม่มีใครโดนเลยเหรอ
<laughs> มันรู้อ่ะ
โอ้โอ้ โอ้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  นี่จะกระพงเว้ย
อะไรวะ เป็นกระพงใหญ่งั้นเลย
จะกระพงเว้ยโดนแล้วนะ โดนแล้ว นี่ก็ใหญ่แล้วเว้ยนะกระพงใหญ่แล้วเนี่ย จบเกม โอเคครับตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะเก็บของ แล้วก็กลับที่พักนะฮะพรุ่งนี้ก็ต้องเดินทางกลับที่ขอนแก่นนะครับวันนี้สนุกมากครับที่บ่อ วี ไอ พี นะครับก็เป็นครั้งแรก นะครับโปต้านะโปต้า โปต้าแนะนำให้มานะถ้าว่าถ้าอยากอัดปลาก็มาที่ วี ไอ พี นะครับ ค่าคันไม่แพงครับบ่ายสามห้าร้อยบาทครับผม เก๋า งัดกันมันๆ โอเคครับผมจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย